เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้ชัดเจนกัน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังเราได้วิเคราะห์กายวิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสียนะ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปผลัดวันประกันพรุ่ง อย่าไปเลือกกาลเลือกเวลา ตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบสำรวจกายของเราสำรวจใจของเราอะไรควรทำอะไรควรละอะไรควรเจริญ อะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลัง อะไรเป็นกุศลหรือว่าอะไรเป็นอกุศลเราต้องศึกษาค้นคว้า แม้ตั้งแต่ความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเราทำให้ต่อเนื่องแล้วหรือยังจะเอาตั้งแต่ปัญญาอย่างเดียว จิตใจก็ ไม่สงบ จิตใจก็เกิดความฟุ้งซ่าน สติ สมาธิ แล้วก็ปัญญา ความรู้ตัวหรือว่าสติเราต้องสร้างขึ้นมาเสียก่อน สร้างขึ้นมาอยู่ที่กายของเรา เพื่อที่จะเอาไปใช้ให้รู้เท่าทันรู้ลักษณะของจิต ความปกติของจิตความปกติของใจ ใจทำหน้าที่อย่างไรกายทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร ตาก็ทำหน้าที่ดูหูก็ทำหน้าที่ฟัง เราห้ามเขาไม่ได้แต่เราไปห้ามที่ใจของเรา เรารู้จักจำแนกแจกแจงแยกรูปรสกลิ่นเสียงออกจากใจของเรา สักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟัง ช่วงใหม่ๆเราก็ไปโทษสิ่งโน้นสิ่งนี้ว่ามารบกวนเรา แต่ใจของเราส่งออกไปรับรู้ ส่งออกไปรบกวนเราควรให้ใจของเราตั้งมั่นรับรู้อยู่ภายใน สติปัญญาของเราเข้าไปดูเข้าไปแก้ไข ในสิ่งต่างๆที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ในชีวิตประจำวันของเราเราปฏิบัติอยู่ตลอดเวลานั่นแหละแต่เราจะทำความเข้าใจในส่วนที่ลึกๆรายละเอียด ของใจของการเกิดการดับของความคิดของอารมณ์ได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของตัวเราเอง ไม่ว่าไม่ได้ขึ้นอยู่คนโน้นไม่ได้ขึ้นอยู่คนนี้ ขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ ยังไม่ลุกจากที่ การหายใจเข้าหายใจออกการจะเข้าห้องส้วมห้องน้ำ ใจของเราปกติใจของเราสงบ สติปัญญาพากายของเราทำโน่นทำนี่ ให้ใจของเรารับรู้ในกิจวัตรประจำวันของเรา จนล้นออกไปสู่ภาระหน้าที่การงานสู่ความรับผิดชอบในสิ่งต่างๆคนเราฝักใฝ่แสวงหาธรรม แต่ มีตั้งแต่การแสวงหาแต่ไม่ค่อยจะได้เสวย ความเสวยคือ ใจของเรานี้ได้รับความสงบความปกติ ความสะอาดความบริสุทธิ์ ให้แสวงหาด้วยสติแสวงหาด้วยปัญญาไม่ให้ใจแสวงหา นี่แหละตรงนี้แหละสำคัญส่วนมากตัวใจเป็นตัวบงการเป็นตัวแสวงหา เขาเลยเกิดอยู่ตลอดเวลาเขาก็เลยไม่สงบ ทั้งที่ใจก็เป็นบุญอยากจะได้บุญอยากทำบุญอยากรู้ธรรมอยากเห็นธรรม มันปิดกั้นตัวของมันเอาไว้หมด เราต้องพยายามมาเจริญสติเข้าไปรู้ใจรู้จักลักษณะ อะไรคือสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาอะไรคือใจ พูดง่ายแต่การศึกษาการกระทำเราต้องอาศัยความเพียรที่ต่อเนื่อง และอาศัยการอาศัยเวลาอาศัยความขยันหมั่นเพียร ไปทำที่โน่นไปศึกษาที่โน่นที่นี่ก็เพื่อที่จะแสวงหาแนวทาง ก็เพื่อที่จะ สร้างอานิสงส์บารมีให้มีให้เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าไม่ดี ยังไม่ถึงเวลาบางคนบางท่านก็ยังอยู่ในการสร้างสะสมคุณงามความดีสร้างสะสมบุญบารมี ถ้าถึงเวลาแล้วมันก็เต็มอิ่มเหมือนกับเรารับประทานข้าวปลาอาหาร ช่วงใหม่ๆกายก็หิวทานไปเรื่อยๆกายของเราก็จะอิ่ม เหมือนกันการ สร้างอานิสงส์ผลบุญผลทานสร้างบารมีก็เหมือนกัน เราอาจจะไปทำที่โน่นบ้างทำที่นี่บ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่ดี เป็นการ สร้างข้าวพกข้าวห่อถ้าถึงเวลาแล้วก็เต็มแล้วก็อิ่ม ทำไมเราไม่ถึงไม่รู้บางครั้งบางคราวไปที่โน่นทำไมเราไม่รู้ไปที่นี่ทำไมเราไม่รู้ เพราะอานิสงส์ของเรายังไม่เต็มเปี่ยมเราก็พยายามค่อยสร้างค่อยสะสมค่อย ศึกษาค่อยค้นคว้าไปเรื่อยๆถ้าถึงเวลาแล้วถ้ามันเต็มเปี่ยมอยู่ที่ไหนก็ต้องรู้อยู่ที่บ้านก็ต้องรู้ ถ้าเราสร้างบุญบารมีของเรา พยายามอย่าไปทิ้งเพียงแค่ คิดก็คิดในทางที่ดี ทำในทางที่ดีอะไรเป็นอกุศลเราก็พยายามละอะไรที่เป็นกุศลเราก็พยายามเจริญ ทุกคนก็มีบุญทุกคนก็มีอานิสงส์กันหมดแล้วแหละ ให้รู้จักช่วยเหลือตัวเองบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นมันพร่ำสอนใจของเราตลอดเวลา อยู่คนเดียวเราก็สอนเราอยู่หลายคนเราก็สอนเรา อยู่กับหมู่อยู่กับคณะเราก็พยายามระวังคำพูดคำจาระวังความคิดของเรา มันแก้ไขมันปรับปรุงตัวเราตลอดเวลาสักวันหนึ่งเราคงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกัน แต่อยู่ที่ไหนศึกษาอยู่ที่ไหนก็ ดีพยายามหมดนะอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งหลวงพ่อก็ขอขอบใจทุกคนที่ได้เข้ามาภายในวัดมีอะไรเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็โชคดีได้ชาวคณะโรงปูนได้มาช่วยมาวัดทีไรก็ได้มาช่วยสร้างอานิสงส์ใหญ่ สร้างบารมีใหญ่ฝากเอาไว้กับแผ่นดินฝากเอาไว้ในใจของเรา ช่วยกันทำช่วยกันสร้างองค์หลวงปู่ใหญ่องค์พระศรีอริยเมตไตร ทุกที่ทุกอย่างความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนห้องส้วมห้องน้ำความสะอาดตามถนนหนทาง เราพยายามช่วยกันดูแลให้อยู่ในความเป็นระเบียบไม่ใช่ว่าไม่ได้ใช่หน้าที่ของเรา เป็นหน้าที่ของทุกคน กว่าจะได้มาเป็นสถานที่น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรมก็อาศัยอานิสงส์บุญบารมีของทุกคนหล่อหลอมรวมกันมาช่วยกัน หลวงพ่อก็เป็นแค่เพียงสะพานพาทำพาสร้างเท่านั้นเอง ทุกคนก็มาช่วยกันทำช่วยกันสร้างมาสร้างอานิสงส์ฝากเอาไว้กับแผ่นดิน ฝากเอาไว้ในใจของเราทุกคน ถึงเราจากไปรุ่นหลังก็มาสร้างมาสานต่อจะไม่จบไม่สิ้นจะเป็นกองบุญอันยิ่งใหญ่มหาศาลอยู่ระดับของสมมุติ ส่วนระดับทางด้านวิมุตติทางด้านจิตใจเราก็ต้องพยายามมันขัดเกลามันละกิเลส มันสร้างพรหมวิหารความเมตตาให้มีให้เกิดขึ้นในใจของเราให้เต็มเปี่ยม สักวันก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกันเอาละวันนี้ก็เจริญธรรมเป็นตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันเอานะ